แล้วจังหวะนี้เซนิก้ายืนแบบนี้แล้วก็กด skill 2กด skill 1แล้ว ulti ไปเรียบร้อยครับ แล้วยังไงครับลิงยังไง อีกทีเดียวครับกดระเบิดพลังไปแล้วไม่ตายกดเข้าไปซ้ำอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับได้ลิงมาหนึ่งตัวแล้วจังหวะนี้เซนิก้ายืนแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ ตั้งป้อมตรงๆแบบนี้แล้วกดอีกนิดไปครับขออีกทีเดียวเท่านั้น แล้วไม่ได้ไม่เป็นไรครับถอยออกมาครับ แต่จังหวะนี้เซนิก้ายืนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วถอยออกมาได้ด้วยนะครับไม่ตายด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้ยังไงครับทาร่าขอปาดหนึ่งทีครับแล้วเรียบร้อยครับ ได้ทาร่ามาอีกหนึ่งตัวครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว ROV ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับช่องคนติดเกมนะครับ วันนี้ก็มาเล่นแบทในตำแหน่ง offlane นะครับ ไม่ได้เล่นฟาร์มป่านะครับวันนี้ ทีมเราก็ไม่มี support ด้วยนะครับ เพื่อนเราเอาแรดมา support นะครับเป็นไงครับตึงพอเปล่าครับ หัวจะปวดเลยครับเกมนี้แล้วเรามา offlane เจอกับลิงนะครับ จังหวะนี้เราก็ยืนรอดักลิงนะครับ ปาดไปหนึ่งทีครับแล้วลิงทุบแรงจัดเลยครับ ขอปาดอีกหนึ่งทีแล้วลิงมีเพื่อนมานะครับโอ้โหแล้วไม่รอดครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ว่าแล้วทำไมห้าวจังนะครับลิงมันมีเพื่อนนี่เองอิงนี่เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่เราไม่ได้ดู minimap นะครับ ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดจัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอิงนี่เดินมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เอาไม่ครับรีบไปเคลียร์ creep ครับ เราห้าวเองครับช็อตเมื่อกี้นี้ เราไม่รู้ว่า mage ฝั่งตรงข้ามจะเดินมาเติมไวขนาดนี้นะครับ พลาดจัดครับ รอใหม่ครับแขนลิงนะครับช็อตนี้ เคลียร์ creep ไปครับ ยังไงลิง ขอปาด ลาดไปหนึ่งทีนะครับแล้วไม่ได้ด้วยนะครับลิงได้ไปนะครับ จะลาดปูลิงแล้วฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนมาอีกแล้วนะครับนาคอสมา gank เราอีกแล้วนะครับ ดูดิครับหัวร้อนเลยครับเกมนี้ ลิงมันนี่มีเพื่อนมาช่วยดีจัดเลยนะครับ หัวร้อนจัดเลยครับผมเกมนี้เอาไหมครับ เฮ้ยจะไม่หัวร้อนแล้วนะครับเอาใหม่ครับ มาดูกันครับ ยังไงลิงขอหนึ่งทีครับขอปาดคืนหนึ่งทีนี่เรามีเพื่อนมั่งครับคราวนี้ ขอหนึ่งทีกดระเบิดพลังไปแล้วอีกทีเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับ ได้ลิงคืนมานะครับเรามีเพื่อนมั่งนะครับ ลิงเอาเพื่อนมาเราก็เอาเพื่อนมาได้นะครับ ผัดกันนะครับ แล้วยังไงครับทาร่า เคลียร์ creep ไปครับรีบเคลียร์ creep ก่อนลิงจะเกิดนะครับ เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็ลงไปตีปูนะครับ ทำเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับฟาร์มของไปครับ แล้วลิงมันมาจังหวะนี้มันจะลัดเราได้ไหม ทีเดียวเท่านั้นเรียบร้อยครับ ลิงลัดปูเราไปได้นะครับไม่เป็นไรครับเราก็มาตีนกใหญ่แทนนะครับ หวังว่าลิงจะไม่มาลัดนะครับโอ้เกมนี้เราหัวร้อนจัดเลยครับ ต้นเกมนี้ตายไป2ตัวโดนแก๊งรัวๆเลยครับ เขี่ยคีบไปครับ เดี๋ยวเพื่อนเราจะไปเอา buff แดงนะครับจังหวะนี้ก็น่าจะได้นะครับ เราคอยไปยืนค้ำให้เพื่อนนะครับนี่แล้วลิงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันทุบเราไม่โดนจังหวะนี้ปาดไปครับแล้วหนึ่งทียังไงหูเพื่อนเรามาช้าไปนิดนึงนะครับ ไม่งั้นได้ลิงแล้วนะครับ เพื่อนเราก็มัวแต่ตี creep นะครับ ช้าไปครับจังหวะนี้ แล้วลิงเลือดเหลือแค่นี้ครับเราแลดเข้าไปเอาในป้อมแบบนี้ยังไงครับ เราได้ลิงมาหนึ่งตัวแล้วเราก็ไม่น่ารอดนะครับเรียบร้อยครับตายไปครับ จังหวะนี้พากันตายไม่คุ้มเลยนะครับแล้วการลีเข้าไปแบบนี้ยังไงครับ โอ้โหแล้วไม่คุ้มเลยครับไฟนี้3-2นะครับไม่ไหวนะครับขาดทุนครับขาดทุน เอาใหม่ครับ เกิดมาแล้วไปใหม่เลยครับ เกมนี้ก็หัวร้อนจัดเลยนะครับ นี่ครับถ้าเกมไหนเราหัวร้อนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คิวต้นเกมก็จะแจกประมาณนี้นะครับถ้าเกมไหนเราหัวร้อน เอาไหมครับ ตีนกใหญ่ไปครับ รอลิงนะครับจังหวะนี้ไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวนะครับมาเช็คพุ่มก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็รอเคลียร์ creep ครับ รอลิงมันกระโดดเข้ามานะครับ ไม่มาแล้วก็เคลียร์ creep ไปครับ นี่ครับ ไม่กล้าออกไปเยอะเลยนะครับ เสี่ยวนะครับเสี่ยว เราเคลียร์ creep ครับเรามีเพื่อนมาแบบนี้ครับ ถ้าลิงกระโดดเข้ามาก็มีหัวแตกกันบ้างละครับโดนซานี่ทุบยังไงครับ แล้วมันหนีไหวจัดเลยนะครับลิงตัวเนี้ย แล้วซานี่เข้าไปในป้อมแบบนี้ยังไงครับไม่น่ารอดนะครับแล้วรอดมาได้นะครับ แล้วจังหวะนี้เราก็ลงไป จะลงไปที่เลนกลางนะครับ mage เราอยู่ที่เลนล่างเราก็เคลียร์ creep เลนกลางให้ mage เราไปเลยนะครับ แต่จังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามมาเยอะนะครับเราก็ไม่ไหวนะครับ ปาด creep ไปหนึ่งทีแล้วก็ถอยออกมานะครับ นี่ครับดูดิครับฝั่งเราก็ไม่มีใครมากันป้อมเลยนะครับ แล้วทาร่าเกือบตายนะครับทีเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรครับกลับมาเอาเลือดก่อนครับกว่าจะเพื่อนเราจะมากันป้อมก็ป้อมก็แตกจะหมดอยู่แล้วนะครับ เติมเลือดให้พร้อมครับแล้วเข้าไฟนะครับ อย่า creep ที่เลนล่างครับดูดิครับเราวิ่งเคลียร์ creep กันหัววุ่นเลยครับ เพื่อนเราป้อมไม่ค่อยดูกันเลยนะครับเกมนี้ นี่ครับแล้วอิงนี้ยืนแบบนี้ยังไงขอหนึ่งทีนะครับ แล้วปาดไม่โดนด้วยนะครับ แล้วไม่ไหวนะครับอิงนี้ดูดเลือดแรงนะครับ skill หนึ่งนี่โคตรแรงเลยนะครับ ตอดเราเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่มี skill นี้เราเข้าไปสู้ยังไงเราก็ตายนะครับ รอที่เลนบนครับยังไงครับเซนิก้าขอหนึ่งทีนะครับยืนตั้งป้อมแบบนี้ก็สวยดีครับกดระเบิดพลังไปแล้ว ulti ไปครับ แล้วเหลืออีกนิดหนึ่งตัวยังไงครับอีกทีเดียวเท่านั้นแล้วไม่ได้นะครับ อีกนิดนี่มันถึกจริงๆนะครับล้วงก็ยากนะครับเมตตัวนี้ เราไม่เอาเยอะนะครับแล้วทาร่าเดินมาแบบนี้ยังไงครับ ขอปาดไปหนึ่งทีนะครับ กลับมาเอาเลือดครับ โอ้โหแล้วเราเกือบตายนะครับช็อตเมื่อกี้ถ้าทาร่าหาเราเจอนี่เราตายแน่นอนนะครับ ยังดีเรามี skill หายตัวนะครับ ไม่งั้นตายแน่นะครับช็อตเมื่อกี้ มาเคลียร์ creep ที่เลนล่างครับ ปล่อยเพื่อนนวลเนียกันไปที่เลนกลางก่อนนะครับ เราไปช่วยก็ไม่ทันนะครับ นี่ครับรอที่เลนกลางครับ แล้วเพื่อนเราเก็บไปได้1ตัวนะครับเก็บลิงไปนะครับแล้วเราเก็บให้เพื่อน1ตัวนะครับเป็นเซนิก้านะครับ นี่ครับเคลียร์ creep ไปครับ แล้วลงไปเคลียร์ creep ที่เลนล่างต่อครับวิ่งเคลียร์ creep เป็นหัวให้วุ่นเลยครับเกมนี้ นี่ครับพยายามทำเลนให้เพื่อนนะครับเล่น offlane ถึงเพื่อนเราจะไม่ค่อยทำเลนเราก็ทำให้เพื่อนไปนะครับ นี่ครับแล้วน่าจะได้ป้อมนะครับ มาเอา buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามก่อนครับ แล้ว creep น่าจะตีป้อมแตกนะครับแล้วเรียบร้อยครับได้ป้อมล่างมา1ป้อมนะครับ ได้แล้วก็ต้องถอยนะครับ อย่าไปฝืนครับ เล่นได้เท่าที่ได้นะครับต้นเกมเราหัวร้อนไปแล้วนะครับ แล้วรอนะครับรอ creep เข้านะครับ creep เข้า2เลนเลยนะครับเลนล่างกับเลนกลางเลยนะครับแล้วจังหวะนี้เราน่าจะได้ป้อมล่างนะครับ เปิดป้อมหน้าแล้วอีกนิดมากันแบบนี้ไม่เป็นไรครับ ตอดไปเกือบแตกแล้วนะครับ เคลียร์ creep ไปครับ เนี่ยพยายามจะไม่หัวร้อนนะครับเพราะว่าต้นเกมหัวร้อนแล้วนะครับ แต่จังหวะนี้อีกนิดยืนแหลมแบบนี้ยังไงครับขอหนึ่งทีครับ แล้วกด ulti ไปกดระเบิดพลังไปแล้วไม่ตายอีกแล้วนะครับ อีกนิดนี่มันถึกจริงๆนะครับดูครับ เลือดเลือดเท่านี้ทุกทีเลยนะครับล้วงยังไงก็ไม่ตายนะครับ หัวจะปวดเลยครับ ต่อไปถ้ามีอีกนิดนี่จะไม่หยิบแบทแมนมาเลยนะครับทีมตรงข้ามถ้ามีอีกนิดแต่จังหวะนี้ล้วงเซนิก้าไปครับแล้วเรียบร้อยครับ แล้วลิงเข้ามาทุบแบบนี้ต้องถอยออกมาก่อนนะครับแล้วรอดด้วยนะครับ วาร์ปกลับบ้านให้ไวเลยครับ เกือบตายนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ มีลิงวิ่งเข้ามาทุบนะครับ กลับบ้านมาเลือดได้พร้อมมาเข้าไฟนะครับ แต่จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะเอาป้อมไหนนะครับ ยังไงครับ creep เข้าทุกเลนเลยครับจังหวะนี้ จะได้สักป้อมไหมนะครับ เราก็ไปเคลียร์ creep ที่เลนบนครับ แต่จังหวะนี้เพื่อนเรานัวเนียที่เลนล่างครับแล้วได้ไหม เราขอล้วงให้เพื่อนไป1ทีนะครับแล้วได้เซนิก้ามา1ตัวแล้วเราก็ตายไปนะครับจังหวะนี้ก็หิวจัดเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ จังหวะนี้ป้อมฝั่งข้ามก็เหลือแค่2ป้อมนะครับป้อมหน้านะครับ ถ้าเปิดป้อมหน้าได้2ป้อมนี่ก็น่าจะสบายใจขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วยังไงครับทาร่าจะเอาหรือเปล่า จะเอาก็ได้นะครับ แล้วรอเพื่อนครับแล้วเพื่อนเรา stun ทาร่าไปครับแล้วเรารอล้วง carry ครับแล้ว ทีเดียวเท่านั้นนะครับ carry มี flicker นะครับล้วงไม่ได้นะครับ แต่จังหวะนี้เรา skill หายตัวมานะครับแล้วขอปาดทาร่า1ทีแล้วเรียบร้อยครับเก็บทาร่ามาได้1ตัวนะครับ แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราจะไปจบที่เลนล่างนะครับ creep เข้าพอดีเลยนะครับแล้วเรารอล้วงครับแต่จังหวะนี้กด ulti ใส่อีนิดไป1ทีนะครับแล้วมันตายยากจริงๆนะครับแล้วเรียบร้อยครับ ติดระเบิดเราตายไปนะครับแล้วเกมนี้ตายหมด5ตัวก็น่าจะจบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับเกมนี้ก็จบได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาดูสกอร์นะครับว่าเกมนี้เราทำไปเท่าไหร่นะครับ ต้นเกมก็หัวร้อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เร่งติดตามให้ถึง 1,000 subscribe นะครับ ก็มาดูสกอร์เกมนะครับว่าเราทำไปเท่าไหร่นะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิป1วันเนื่องจากไม่สบายนะครับวันนี้ก็ยังไม่สบายอยู่นะครับยังไม่ค่อยหายดีนะครับแต่ก็มาทำคลิปให้พี่ๆดูนะครับ ก็อยากได้ผู้ติดตามให้ครบ 1,000 subscribe ไวๆนะครับเรากดไลค์เพื่อนทุกคนเลยครับ มาดูสกอร์เกมนะครับว่าเราทำไปเท่าไหร่นะครับ เราสกอร์เกมนี้ก็ kill ไป7ตาย4 assist 4นะครับ set item ก็ตาม set item แนะนำทั่วไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็รายละเอียด damage มาดู damage กันนะครับว่าเกมนี้เราทำไปเท่าไหร่นะครับ damage ก็ 23.9% นะครับมากที่สุดในทีมเลยนะครับถึงไม่ได้ MVP แต่ damage เยอะที่สุดในทีมครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบ